ว่าหลายๆ คนเนี่ยพอเวลาเป็นฝ้านะคะ ไปโฟกัสการรักษาฝ้าด้วยการทาครีม ด้วยการยิงเลเซอร์นะคะ เป็นการรักษาที่ปลายเหตุเท่านั้นค่ะ มีวิธีการแก้ปัญหาเรื่องฝ้าเนี่ยมาฝากกันค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมออริสต้าตัวนี้เนี่ยคือวิตามินสลายฝ้า เห็นผลดีกว่าครีม สิบ เท่ารักษาที่ต้นเหตุ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าสะสมมาเป็น สิบ สิบ ปี ฝ้าฮอร์โมน ฝ้าแดดนะคะ หรือว่าฝ้าคุณแม่หลังคลอด วิธีทานเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงทานก่อนอาหารเช้าวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นแหละค่ะ ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องหรือ สิบ วันเท่านั้นนะคะส้มรับรองได้เลยว่าผิวหน้าของจะกระจ่างใสออร่า พวกฝ้ากระจุดด่างดำกระกระจายต่างๆ บนใบหน้าเนี่ยจางลงแน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะไปช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานีนในผิว ช่วยสลายฝ้าเก่า และยับยั้งการเกิดฝ้าใหม่ด้วยค่ะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลย ราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรซื้อ สองแถมหนึ่ง อยู่นะคะ เพียง เก้าร้อยแปดสิบ บาท ได้ถึง สาม กล่องเลย